สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูดินปลูกว่านรวยไม่เลิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรวยไม่เลิกของเรานะคะ นี่กำลังออกดอกดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดินปลูกกันค่ะ ดินปลูกของว่านรวยไม่เลิกจะเป็นดินร่วนนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ให้ใช้เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ผสมกับทรายค่ะ สัดส่วนก็คือ1:1นะคะ แล้วก็มาคลุกเคล้ากันเลยค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ จะเป็นดินร่วนแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็จะได้ดินร่วนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ภาชนะนี่ค่ะ เจาะรูนะคะ เจาะรูให้ ระบายน้ำได้ดีนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ภาชนะของเราไปแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องกดให้แน่นนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็เจาะรูค่ะ แล้วก็ปลูกว่านรวยไม่เลิกแบบนี้เลยค่ะ เอาหัวยัดลงไปแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้ตรงกลางนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าดินของเราร่วนจนเป็นแบบเม็ดทรายเลยนะคะ เป็นเม็ดๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลย รดน้ำให้ชุ่มแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราเทน้ำเยอะให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่า ดินร่วนทำให้ระบายน้ำได้ดีแบบนี้ น้ำไม่ขังนะคะ จะทำให้หัวของว่านรวยไม่เลิกไม่เน่านะคะ ถ้าเป็นดินแฉะๆทำให้น้ำขังนะคะ ถ้าหัวว่านรวยไม่เลิกเน่านะคะ ใบก็จะเริ่มเน่านะคะเพื่อนๆหัวจะเริ่มมีเมือกเมือก ถ้าขุดออกมาแล้วมันจะเป็นเมือกเมือกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มลามขึ้นมาจาก หัวมาถึงใบอะค่ะทำให้ใบเน่าไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องผสมทรายนะคะ เอาดินมาผสมทรายเพื่อจะทำให้ดินเป็นดินร่วนเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อการระบายน้ำได้ดีนะคะ นี่ ระบายน้ำหมดแล้วนะคะ จะเห็นเป็นแบบนี้เลย จะเห็นเป็นเม็ดทรายแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือการระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่ทำให้หัวเน่า อันนี้วิธีการปลูกนะคะ ส่วนการปักชำก็จะเป็นแบบนี้ใช้ดินแบบเดียวกันเลยนะคะ ถ้าไม่มีดินร่วนนะคะ ให้ผสมทรายแบบนี้นะคะ ช่วงแรกใบเขาอาจจะตกบ้างเป็นบางใบเราก็ หาพิงแบบนี้ค่ะ หาพิงกระถางบ้างนะคะ ยกใบเขาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ประมาณ1อาทิตย์ใบเขาก็จะมีชีวิตชีวาขึ้นมา แล้วก็ตั้งตรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ออกลูกออกหน่อมาใหม่ ออกหัวมาใหม่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราจะให้ดูที่เรา ขยายพันธุ์ไว้นะคะ จะเห็นว่าเป็นดินทรายนะคะเพื่อนๆเป็นดินทรายเป็นเม็ดทรายเลยนะคะ ดินของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็ขยายไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นก็จะตั้งตรงแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีดินร่วนนะคะ ให้ใช้เป็นใบก้ามปูผสมทรายแบบนี้เลยค่ะ รับรองร่วนแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ อันนี้เป็นกระถางต้นแม่เขานะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สอบถามมากันว่าใบเน่า ทำยังไง ใบเน่าเกิดสาเหตุมาจากอะไรนะคะให้เพื่อนๆลองรดน้ำดูนะคะ ถ้าน้ำไหลผ่านไปได้ดีก็แสดงว่าการระบายน้ำเขาดี แต่ว่าถ้าน้ำยังขังอยู่ ระบายได้ช้ามากให้ขุดเอาหัวขึ้นมาดูค่ะเพื่อนๆ ให้ขุดเอาหัวขึ้นมาดู ถ้าหัวเมือกเมือกคือหัวเริ่มเน่านะคะ ส่งผลไปถึงใบ เริ่มเน่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขุดหัวขึ้นมาผึ่งลมให้แห้งนะคะ พอแห้งแล้วก็สามารถนำไป ปลูกลงดินแบบนี้เลยนะคะ เอาไปปลูกลงดินใหม่แบบนี้ทำให้ดินร่วนๆนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้หัวเขาก็จะไม่เน่าแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเฉพาะใบหัวไม่เน่าอาจจะเป็นเชื้อรานะคะ บางครั้งเป็นจุดเหลืองๆค่ะ เป็นจุดเหลืองๆด่างๆเหลืองๆตามใบนะคะ เขาจะเป็นเชื้อรานะคะ เขาจะกัดกินใบเริ่มกินใบไปเรื่อยๆ จนใบเน่าหมดเลยนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ อันนี้ต้องตัดใบทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาก็เกิดแตกยอดมาใหม่แบบนี้นะคะ ค่ะในการปลูกว่านรวยไม่เลิกนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นดินปลูกที่เป็นดินร่วนผสมทรายนะคะ เพื่อนๆถ้าไม่มีเนี่ย ใช้ดินใบก้ามปูค่ะ ผสมทรายนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย ตั้งแต่ปลูกมาก็ยังไม่มีหัวไหนเน่านะคะ เพื่อนๆยังไม่มีใบเน่านะคะ ดินปลูกของเราเป็นสูตรนี้เลยนะคะนำไปใช้กันได้เลยนะคะ เพื่อนๆปลูกขึ้นดีมากค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ